และวันนี้อยากจะชวนคุยถึงอีกสิทธิ์หนึ่งค่ะ วันนี้ประเทศไทยมีเด็กจำนวนมากที่เข้าไม่ถึงสิทธิ์และสวัสดิการพื้นฐานที่รัฐมีนะคะ แฟนกำลังพูดถึงเด็กที่อยู่ในสถานะไร้รัฐไร้สัญชาติค่ะ ส่วนใหญ่เด็กกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนชายขอบ เป็นเด็กชาติพันธุ์ เด็กกลุ่มนี้ไม่มีบัตรประชาชน ไม่มีเลขประจำตัว 13 หลัก แต่ถ้าคนไหนได้โอกาสเข้าถึงการศึกษา ก็จะเป็นเด็กรหัส G นะคะ มีรหัส G นำหน้าพร้อมด้วยเลขประจำตัว 13 หลัก ใช้ในการยืนยันเกี่ยวกับระบบการเรียนเท่านั้นค่ะ แต่ไม่ได้มีส่วนในการที่จะเข้าถึงสิทธิ์อื่น ๆ อย่างเท่าเทียมประชากรไทยนะคะ ภาคประชาสังคม ภาครัฐและเอกชนในหลายพื้นที่พยายามขยับเรื่องนี้ จุดหนึ่งมีการปักหมุดรายงานล่าสุดจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หลายหน่วยงานในพื้นที่ก็เห็นปัญหานี้นะคะ พยายามจะขยับให้น้องๆ เด็กไร้รัฐไร้สัญชาติได้มีสถานะ พระสร้อยชยานันโทท่านเป็นทีมพระนักสื่อสารอาเซียน ปักหมุดรายงานภาพเข้ามาค่ะ เล่าถึงการมอบบัตรประจำตัวให้กับน้องๆ นักเรียนรหัส G หลังจากที่กลุ่มนี้ผ่านการสำรวจข้อมูลล่าสุดจากกรมการปกครองและหน่วยงานปกครองในพื้นที่ค่ะ
ไร้รัฐไร้สัญชาติของนักเรียนในประเทศไทย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ต้องเร่งแก้ไข เพื่อให้พวกเขานั้นได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่เด็กๆไร้รัฐไร้สัญชาติ ในพื้นที่อำเภอฝาง และอำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ พวกเขากำลังจะได้รับบัตรประจำตัวเป็นครั้งแรก
ตอนหนูไม่ได้บัตรหนูไปไหนก็ลำบากค่ะ ตอนนี้หนูก็ได้บัตรแล้ว หนูรู้สึกดีใจ อยากจะเรียนสูงๆให้เพื่อไปทำงานค่ะ
ทางโรงเรียนนะคะก็ได้สำรวจข้อมูลของนักเรียนนะคะ ติดต่อกับผู้ปกครองนะคะ เพื่อจะหาข้อมูลแล้วก็ทำหนังสือรับรองของเด็กทางหน่วยงานประสานงาน ติดต่อทำบัตรให้เรียบร้อยแล้วคุณครูก็ได้นำเด็กนะคะ มาถ่ายรูปแล้วก็ทำบัตรนะคะ
เราได้มีการบูรณาการร่วมกันครับระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับ ทั้งผู้ปกครองท้องที่ท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ดำเนินงานไปหมดทั้งสิ้นแล้วนะครับร้อยละ 84.7% ครับซึ่งก็ถือว่าเราจะมีการเร่งรัดดำเนินการเพิ่มเติมอีก 300 กว่าราย 334 รายครับเพื่อให้ครบ 100% ครับตามเป้าหมายที่ได้ วางไว้
We're working with our local civil society networks and our local partners and with our team, and our goal is to have zero G-coded students in schools, starting here in Chiang Mai in 4 districts, but developing a model and a process that can be scaled up to cover all areas in Thailand where this is an issue.
การขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง ไม่เพียงทำให้เด็กนั้นสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาล แต่ยังรวมถึงสิทธิขั้นพื้นฐาน และสิทธิในการเดินทาง เพื่อให้พวกเขาได้เดินออกไปตามหาความฝันเป็นเด็กทั่วไป
คุณผู้ชมคะปัญหาไร้สิทธิ์ไร้สถานะทางทะเบียนนอกจากเกิดขึ้นกับเด็กบนดอยสูง ชนเผ่าพื้นเมืองชาวเลที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลก็เจอปัญหาลักษณะนี้ไม่ได้ต่างกันนะคะ